อันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ปิ่นโตจะไปคาเฟ่ที่ไหนกดติดตามกดกดกระดิ่งกดกระดิ่งให้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ให้
โอ้เหนื่อย
kaki แล้วก็ให้ปิ่นโต
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย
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 ไปแล้ว บ๊ายบายแล้ว อ่ะเล่าที่เล่าเป็นไง
ทุกคนเห็น
ทุกคนคนคนหาปลา
เห็น มีคนตกปลาไหมนี่คนตกปลาหาปลา
เออเออแค่นี้เนาะ โอ้ยโอ้ยค่อยๆเออเป็นเขาเคยเห็นเหรอ
ปิ่นโตไม่เคยเห็นเลยทุกค น
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นแต่ว่าตกปลาเอาหนอนมาตกปลาแล้วปลามันชอบกินหนอน
เออ งั้นเราพาทัวร์ไหมพาทุกคนทัวร์ไหมว่ามีอะไรบ้าง
พาทุกคนทัวร์
ที่ไหนคะที่นี่
อันนี้ที่นี่บุ
Buffalo Cafe ค่ะ
ปลา บัฟฟาโลคาเฟ่
โอเค เอ้ยมีที่อย่างนั้นด้วย
ใช่
พาทัวร์ไหมปะ
ปะ
มีมุมไหนบ้างนะ
มีรังผึ้งแต่ว่ามันไม่
เออเออเออ
ทำรังแต่ว่าผึ้งมันตายแล้วผึ้งมันออกอยู่นอกแล้ว
อืม อ่ะผม แล้วยังไงอีก เดี๋ยว
อันนี้คือชิงช้าไม่ใช่ห้ามกระสอบไว้นอนเล่นได้
หันกล้องให้ ฮะ
อันนี้ห้ามกระสอบไว้นอนเล่นได้
ไม่ได้ เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวตกแล้วหัวแตก
ใช่ อ่ะ ทุกคนดูวิวนะ สุดๆ ดีไหมดีไหม
นี่คือบัว
อะไรนะ
อันนี้อันนี้คือควายควายควาย
เออ อะไรไม่มีไม่ไป
อยากกินไอติม
กินไปแล้ว ไปที่สระบัวไหม
ตักบัวคือ
เฮ้ยเขาก็มีที่นั่งอย่างนี้อยู่นะ
อืม ฮะ
เขาก็มีที่นั่งอย่างนี้อยู่นะ
โอเค
เออ รู้แล้ว เราต้องไปเอาไม้แบบนี้มาบ้าง ไปที่สระบัวไหม
ไป
ไป มันร้อนหน่อย ให้ปิ่นโตแนะนำหน่อย ปิ่นโตแนะนำหน่อยดิ
อันอันนี้หนูชื่อปิ่นโตนะ
ไม่ใช่แนะนำด้วย
อันนี้คือฝักบัว
โห ร้อนมากแต่ดี
ฝักบัวเพิ่มไปด้วยทุกคน
เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ ไปดิ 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 เฮ้ย ปิ่นโตอยากถ่ายรูปอ่ะ ดีปะ ปิ่นโตหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน หันหน้ามา หันหน้ามา อย่าพึ่ง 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 ทุกคนมันดีมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอาเครื่องนี้ ดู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  กลับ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  กลับทางนี้ ปิ่นโต
ไหน
นี่ไงบัวไง
นี่มันเห็นแล้ว
นี่นี่นี่บัวตูมบัวบานทุกคน นี่ นี่
นี่ไงเห็นแล้ว มันสวยมากหนูก็เคยเห็นอ่ะ
เรากลับทางไหนอะ
กับก็เคยทางนู้นไง
ทางไหนอะ
นั่นไงทางนู้น
เอาไปดิเรากลับก่อน
หนูหนูชอบตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับเขาถ่ายรูปอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนูชอบตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
ดีมาก
แล้วมันก็เดินได้ด้วยหนูอยากเดินเล่นเล่น
My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha.
ทุกคนวันนี้ปิ่นโตจะไปโรงแรมกันนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนวันนี้ปิ่นโตจะไปโรงแรมกันทุกคน
ทำแบบเมื่อกี้ใหม่
จบ โอ้ยอะไรของหนูนี่ไปเลย
ดีไหมเป็นโต
ทำหน้าดูทำหน้า
ลองดื่มดิ มันเป็นน้ำพันช์เขาเรียก welcome drink ถือดีๆ ถือสองมือกลัวใจจัง อ่ะ ไม่ มันเป็นเอ่อ pineapple
อะไร
สับปะรด
สับปะรดที่หนูชอบกิน
อ้าวเร็วเร็วเร็วอย่าอย่าอย่า
เบาๆเบาๆลูก
เอ
นั่น
๊นี่ให้ทุกคนดูด้วยเป็นไง
เอาอะไรที่หนูชอบกินที่หนูชอบกิ
ยกมือยกนิ้ว ยกนิ้วยกนิ้วให้คนอื่นดู
นที่หนูชอบกิน
ใช่ เอาอีกไหม
อะเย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 อะยาดูคนได้เองดูหนูกิน
ชิมเฉยๆ
มันมีจุด
อันนี้กับเมื่อกี้ชั้นสิบเจ็ดอะไรอร่อยกว่ากัน
อันนี้แล้วก็อันอันนู้น
อันนี้กับเมื่อกี้
อะไรจะม้วนม้วนอ่ะ
เชียร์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 อ้าวเธอเร็วเร็วแก้วชนดิแก้วเธอ
อันอันนี้เหมือนเหล้าเลยอ่ะถ้ามีฟอ่งอ่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช่เป็นน้ำพัน
อืมไม่ใช่ทำไมพูด รู้ป่ะมันคืออะไร
การพันยาประโยชน์แต่กะ
หืม
มีประโยชน์
น้ำพันเหรอ มันคือน้ำผลไม้
มีมีมีเออมีประโยชน์
มี
แล้วน้ำแตงโมมีประโยชน์หรือเปล่า
มีค่ะ ก็คือผลไม้ อีกที่นึงเนี่ยพอพอแล้วพอแล้ว
แล้วเอาอีกเอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่อยากชวนที่ยังไม่หายมู
อืม
พ่อชอนยัสเนี่ย
ดูทีเอาไปเรียกมาหยาเลย
อยากไปบ้านปินโตเปล่า
อยาก
แต่มามียังไม่ให้ไป
แล้วปินโตว่าไง
หนูชอบนอนกับเพื่อนหนูไม่อยากนอนกับน้
<laughs> อย่าร้องสิ
อง
หนู
ไม่เอา
หนูชอบนอนกับเพื่อน
หนูคิดถึงพี่ปิ่นโตปะ คิดถึง โอ้
แล้วปินโตว่าไง
หนูไม่อยากนอนกับน้องเหรอ
อยากนอนกับมิล่า
อยากนอนวิลล่า
หนูคิดถึง
โอ้โห
หนูชอบเล่นของเล่นเยอะมาก
เยอะมากเลย
หนู หนูจะเอาผ้าห่มมาดีกว่า
อือหือ
เออได้ แต่ใส่ชุดไทยไม่ต้องเอาชุดไป
ผ้าห่มปิ่นโตก็มีนะเอามันไม่ได้เป็นซามันไม่นุ่มข้อไหนมันนุ่ม เดี๋ยวเอาผ้าห่มมาให้หน่อยสิ
เออให้แม่ว่าเอาไหม
เอาผ้าห่มมาให้หน่อย
เออให้แม่ว่าเอาไหม
เอาผ้าห่มมาให้หน่อยโดย
อืม
เมกก็ไม่ได้
เอา bye bye หน่อย
เออ
bye bye หน่อย bye bye
ไปกล้องหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อไปเจอกันที่บ้านพี่ปิ่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
อ่าค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันนี้ปิ่นโตจะพาไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยว
ไปสวนน้ำ
ไปสวน
วันนี้เราจะพาทุกคนไปสวนน้ำสวนน้ำนี้อยู่ที่ปทุมแล้วก็ไปเจอเพื่อนปิ่นโตใช่ไหมชื่ออะไร
ใช่ชื่อมิล่า
มิล่าปิ่นโตอยากไปเจอแล้วใช่ไหมคิดถึงบ้าคิดถึงบ้า
ใช่ คิดถึง
คิดถึงเสียดายจังจริงๆเราจะพาไปดูอีกัวน่าแต่ปรากฏว่า
ร้านปิด
ร้านปิดอดไหมอดว่าเศร้าเลยอีกัวน่าตัวเป็นไงเล่า
อด โอ้ยอด
ใหญ่ ตัวใหญ่มากใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยแวะนี้กันก่อนทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยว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 
น่ากิน
แวะกินก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก อ่ามันไอ้นี่ไม่ได้เนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูอันนี้หมูนะมันก็จะมีเนื้อด้วยมีหมูด้วยแต่น้องปิ่นโตกินอะไรแล้วคะ
กินข้าวผัดแล้วเดี๋ยว
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ
ไปไป
Let's go เย็
ก
้
I don't wanna be alone. You know it hurts me too. You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันนี้แวะมากินข้าวก่อนใช่ไหมคะกินก๋วยเตี๋ยววันนี้แม่จะพาน้องปิ่นโตไปไหนนะ
สวัสดี ทุกคน ใช่ ไปสวนน้ำอยากไปสวนน้ำแล้วก็เพื่อนกับปิ่นโตด้วยเพื่อนกับปิ่นโตชื่อว่ามีล่า
เออใช่ เออ ใช่ ชื่ออะไรเพื่อนปิ่นโตชื่ออะไร
ชื่อมีล่า
ใช่มันจะมีสวนน้ำตรง เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้น ปทุมธานีมันจะมีสวนน้ำอันนึงตรงปทุมธานียังไม่เคยไปเหมือนกันแต่มิล่าชวนไปใช่ไหม
ใช
แต่ก่อนที่เราจะไปเราต้องแวะเติมพลังกินอะไรกันก่อน
่ กินข้าวกันก่อนปิ่นโต
เออกินข้าวก่อนเพราะว่า
ปิ่นโตกินข้าวข้าวผัดในในเออเออในใน่
เออ ใช เพราะเดี๋ยว
ในรีสอร์ท
อ่าใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเล่นน้ำไม่ได้เดี๋ยวเป็นลมเนาะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
อันนี้ แวะ ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งเนื้อตุ๋นเนื้อหมก เนื้อเปื่อยแล้วก็หมูที่ที่ไหนที่นี่คลองสิบห้าที่นี่คลองสิบห้าใช่ไหมคะเสียดายจังเลยไม่ได้พาไปดูเอียกัวน่าเมื่อกี้นี้เนาะเพราะว่าเขาปิด
ร้านปิด
เออใช่เขาปิดเสียดายจังเลย
หนูก็เคยไป
เราอาจจะเปิดช่วงบ่าย
เมื่อวาน
เออ
เมื่อวานหนูก็ไปเหรอ
งั้นเดี๋ยวหากินเสร็จเราพาทุกคนไปกันเลยนะ
ไปเลย
Let's go เย้
สวัสดี
สวัสดี
ทำอะไรอยู่
เพื่อเป็นเกียรติให้กับวันครบรอบ สี่สิบ ปีของตำนาน ฉันพยายามวิ่งหนีพิงกี้ ปะลิ
พิงกี้อะไรอ่ะ
วิน
แล้วก็ไค
พิง
วิน
พิง
อยู่
โตคุยกับซิริเหรออะซิริพูด
อย่าบอกนะว่าพวกเขาอยู่ข้างหลังฉัน
พิงพิงกี้พาย
อ่ะในซิริเขาบอกว่าอะไรเธอ
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลย ฉันไม่ชอบกินน่ะ
อ่ะเขาไม่ชอบกินอ่ะ
ทำไมล่ะเธอเป็นลูกค้าหรือเปล่า
อืม ฉันไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนั้น ว่าแต่คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
อ้าวเออมีอะไรให้ช่วย
อืมซักผ้าทำข้าว
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
อ่ะเอาใหม่ต้องบอกใหม่
อืมซักผ้าแล้วก็ทอดไข่แล้วก็เอออืม
ไม่หรอก ฉันไม่คิดว่าตอนนี้มีแดดออก
อืมอะไรอ่ะ
ฉันไม่คิดว่าตอนนี้มีเด็กออก
อ๋อ
อาบน้ำยัง
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
อาบน้ำยัง
ฉันไม่แน่ใจว่า
อาบน้ำยัง
เออ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ถูกดิ
<laughs>
ขอบคุณสำหรับคำชมนะ
โอเคฉันไปก่อนนะ
ไม่เอา
ฉันไปก่อนนะ
ไม่เอา
ฉันไปก่อนนะ
ฉันไปก่อนนะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
เราพบกันใหม่แล้วกัน
งั้นพบกันใหม่แล้วกัน
อีเวนต์ของคุณจะมีขึ้นในวันและเวลาใด
บ้านเธออยู่ไหนเนี่ยถามสิ
บ้านเธออยู่ไหนเนี่ย
บ้านของฉันไม่ต้องก่อสร้างด้วยอิฐปูน แต่ก่อร่างด้วยเสียงและสำเนียงที่คุณเรียกใช้ฉันและคุยกับฉันเสมอ ที่นั่นและบ้านของฉัน
เออ
เขาเป็นลูกค้า
คุยกับซิริเหรอ
ใช่เขาเป็นลูกค้ามันสงสัยหนูไม่เคยไป
เออโอเค
ลองไปแปะทุกคนตี
คงจำเป็นจะต้องปลดล็อกไอโฟนก่อน
อ้าว หันไปพูดนู้นกล้องอยู่นู่น ทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้ปิ่นโตจะมากินไข่เจียว
เอ อ ใครทำใครทำไข่เจียวให้เธอเนี่ยวันเนี้ย
แม่
เออ ใช่ใช่ไหมชวนทุกคนมากินข้าวเช้ากัน ตื่นเช้าต้องทำไง
ต้องกินข้าว
กินข้าวเช้า จริง ๆ แล้วต้องล้างหน้าแปรงฟันก่อนใช่ไหม
ใช
เออทำไงนะ
่
ไข่เจียวอร่อยปะให้ทุกคนทำยังไงอร่อยทำไง
ไข่เจียวอร่อย
เออ เดี๋ยวแม่ตักไข่เจียวให้ แม่ตักไข่เจียวให้ เออ หนูก็ทำได้นี่ใช่ปะ
ใช
ตอนนี้ต้องป้อนไหมเนี่ย
่ อืม
ไม่ต้องแล้ว <laughs> กี่ขวบแล้ว
อืมสองขวบ
กินเองได้ละอ่ะไหนกินให้เพื่อนๆดูได้อร่อยยังไง โอ้โหงามอร่อยไหม <laughs> นู่นนู่นนู่นบอกทุกคนเออ
อร่อย อร่อย
โอเค bye bye ก่อน bye bye เดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้าอย่าลืม
บ๊ายบา ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ะเกี่ยวกับ
ไม่เอา นู่นไปถ่ายนู่นไปต้นมะพร้าวนะ
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, oh. Make me your radio and turn me up when you feel low.
Yeah.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
Turn it up a little bit. Uh, right there.
ดีทุกคนวันนี้ปิ่นโตจะไปเออไปโลไปรีสอร์ทโอเคนะทุกคน เดี๋ยวเริ่มไปกันเลย let's go สวัสดีทุกคน วันนี้ปิ่นโตจะไปบ้านลุงโป้งนะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อน let's go
สัญญาไปโตมาเที่ยวไหน
กูพูดแต่หลีเป๊ะไอ้ไอ้ดิก็บอกหลีเป๊ะน่ากลัว
ฮะ
ไปเที่ยวบ้านลุงโป้ง
มากก้อยก้อยจริงเหรอ
เหรอ
ก็ต้องคอยส่งอาหารว่ามันไม่ค่อยกินหรอก
เดี๋ยวไปบ้านลุงโป้งไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน
เออจ้า
น่ากลัวมากถามดิบอกกูเรือตั้งอย่างนี้เลย มึงเคยไปเหรอ เรือเป็นยังไงเรือเป็นยังไงเรือธรรมดาบอกว่าเรือเป็นยังไง
เรียกคนนั่งเรียกภาวนา ตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบ นั่งแบบเงียบแล้วก็มองหน้า
เอาไปโตไปไปทุกคนเลย
ไม่เอาแล้วหลีเป๊ะแล้วพี่ผมอยากไปหลีเป๊ะใช่ปะไม่เอาแล้วค่ะ
ดีดบอกไม่เอาเลยดีดบอกจะเป็นลม
เรือ โต๊ะโต๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ่นโตจะไปหาก้อยกี้เมาค่ะ เดี๋ยวไปเจอก้อยกี้เมานะคะ ไปเลย
วันนี้ เราวันนี้เราเรามาเที่ยวที่ไหน
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกัน
รีสอร์ท
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร
โรงแรมรีสอร์ท
โรงแรมถูกต้อง โรงแรมที่นี่ดีไหมเป็นยังไงบ้าง
มีมีสระน้ำด้วย
อืม เป็นยังไงบ้างอธิบายให้ฟัง
มีเด็กแม่อยากเล่นหนูอยากเล่นมากเลย
หนูก็ลงไปกี่รอบแล้วเนี่ย
อืม เราลงไปเล่นเราพี่เหรอ
ลงไปกี่รอบแล้วเนี่ย
อยากไปแล้ว อยากไป
เอาแล้วอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อยากได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืม
sub ให้ให้คากิกาปินโตด้วยนะ
ยังไง
บ๊ายบาย
bye bye จุ๊บส่งจุ๊บให้หน่อย ส่งหัวใจให้หน่อยเอาหู
นี่สิเดี๋ยวนอนให้ดู นี่เดี๋ยวนอนให้ดู นอนแบบนี้
เอาวันนี้วันนี้เป็นโตพาเพื่อนๆมาเล่นน้ำที่ไหน
เล่นน้ำในข้างหลัง
ข้างหลังไหน
เอาไปเลยเนาะ
นี่ปิ่นโตจะทำอะไรให้ดูด้วย พี่โตอยากเข้ามาใกล้พี่เดี๋ยวพี่โต
โตมานอนแบบนี้
นะกับอังกฤษมานอนแบบนี้กัน
ทุกคน
อืม
ทำไมอ่ะ
นี่นี่เหรอน้องคนนี้เหรอ
ไหนวีโอ
น้องคนนี้เหรอใช่ปะ ใช่ไหม น้องชื่อปิ่นโตอายุหกขวบตอนปีนี้น่าจะเจ็ดขวบแล้วมั้ง
โอ้โหเห็นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
น้องเรานี่แหละแต่เป็นญาติของลุง
สวัสดีทุกคน
ไวน์กินไหม
สวัสดีทุกคน วันนี้ปิ่นโต
งั้นเราก็นั่งกินไวน์กับก้อยก็ได้
จะไปบ้านลุงป้องกันนะปิ่นโตตอนนี้ปิ่นโตไปไปบ้านลุงป้องกันอยู่นะ แล้ว วันนี้ต้องเล่นกับออมสินแต่ว่าพรุ่งนี้เล่นน้ำกันนะ โอเคนะทุกคน Let's
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกินไวน์กับก้อยไว้เลย
go ไปเลย
เดี๋ยว หรือเราจะนั่งกินเบียร์ก็ได้
สนุกไหมทุกคน โอ้ โอเคทุกคน วันนี้ปิ่น
ถือถือถือ
ก็ถือเองดิออมสินออมสินทำไมไม่กล้าสเปรย์มาก
อ่ะ
กล้าดิ ไม่ต้องอายซื้อ
อ่ะ
สวัสดีทุกคนมีกล่องเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน
เฮ้ยเกินไปปะเนี่ยแฟชั่นช็อปออกมาเยอะมากเลยนะครับ ด้วยนะเครื่องจักรกรรมที่ขั้นสองไปเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ดีทุกคนวันนี้ วันนี้แม่กับ ก้อยขึ้นมาว่าจะไปทำขนตากับแม่ด้วย
ไม่ใช่เขาทำเลยอ่ะดูสิ ดูสิ ครับ
เขามีทาเล็บนี่
นะ
มันเป็น
ได้นะ
ตรงนี้ข้างบนสูงมากเลย ก็ยีมาก็ด้วย แล้วก็มีบอกให้ลงด้วยนู่นแล้วก็มีพับตรงแล้วก็มีเก้าอี้ที่สวยมากนะ เดี๋ยวไป โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ต้องถามมันก่อนนะเหลืออะไร
บ๊ายบา
just back ได้อยู่เดี๋ยวเลือกให้
ย กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปิ่นโตด้วยนะบ๊ายบาย
เราตามหาแบบ structure อื่นเลยแล้วกันฮะเออเราก็จะลงมาครับผมตรงนี้แล้วกันปึ๊บเอาล่ะไหนดูซิขอเป็นแบบเจอ Ender ได้ไหมอ่ะเฮ้ยโอ้ villager host เหรอไม่เอาขอ
ดีทุกคนอันนี้มีของมาส่งด้วยนะ ดูดิ ของอะไรก็ไม่รู้มาส่ง เดี๋ยวลองเปิด แกะดูนะ
structure แจ่มๆได้ไหมฮะเฮ้ย stronghold เลยเหรอ
เดี๋ยวลองปิดก่อน
เอาเลยจังหวะนี้เจอ
โอเค
stronghold เลยฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคนะ
โอ้โห แล้วมันขึ้นมาแบบบนฟ้าแบบนี้เลยครับสังเกตครับให้แบบอ่าลดเลือดตัวเองนะครับผม ไม่ใช่ลดเลือดดิลดแบบความหิวนะฮะ
เอาอะไร
เออกินไปครับจังหวะนี้
นะ
เฮ้ย ได้ City ว่ะคุณผู้ชมธรรมดาที่ไหนค้รับเอาล่ะ
โอ กล่องก็ฉัน
เราจะได้ปล้นของที่แบบว่าสุดยอดจริงสักทีนะฮะเอาล่ะ
สั่ง สั่งอะไรไม่รู้ไปดีกว่า
ตอนนี้เปิดกล่องเลยครับปึ๊บอุ้ย netherite ว่ะ ได้อยู่ pickaxe อันนี้เฉยๆนะฮะหีบ loot เหรอ ไม่เอาดิ กล่องต่อไปครับคุณผู้ชมอุ้ยทองอย่างเยอะเลยอะไรวะเนี่ย เยอะมากเลย ต่อไปฮะ โอ้โหเกาะโคตรโหดครับ อันนี้โหดจริง ไม่ใส่ไม่ได้แล้วฮะ protection สี่เลยนะคุณผู้ชมจะโหดเกินไปหรือเปล่า สมแล้วที่แบบรอคอยนะฮะ เอาล่ะ ไหนลองกินอีกสิ ตรงนี้จะได้อะไรครับปึ๊บเป็นพีระมิดเหรอฮะ โอ้โห พีระมิดลอยฟ้าปะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยของจริงเหรอไม่นึงไม่นึงอุ้ยนึกว่าจะโดนทับอะ
ยังเลย เออรอดูอ่ะ
ลงจะตายวะเนี่ยไม่ตายหรอกเราวางคานฮะปึ๊บอ่าเฮ้ยแต่ดาบมันเยอะมากเลยผมอยาก
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อเฮ้ยของแม่สั่งแก
เยอะเลยไม่รู้นะฮะเฮ้ยหมูขอหน่อยได้เปล่าฮะเราต้องกินเนื้อหมูดิบครับมันจะได้แบบเพิ่มความหิวไม่เยอะนะเออกินไปแฟชั่นอีกแล้วล่ะกำลังหาอย่างอื่นเลยฮะตอนนี้ขอเป็นอย่างอื่นได้บ้างไหมครับเฮ้ย
มีด้วย
jungle พีระมิดครับผมอันนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยเนี่ยไหนดูซิมันจะมีของอะไรหรือเปล่านะครับขุดเข้าไปตรงนี้เลยปึ๊บมีทองนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกสมบัติที่นี่มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าอ่ามันนึงเข้าตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรออ่าเข้ามาตรงนี้จะมีกับดักนะครับแล้วก็เปิดกล่องนี้โอ้โหเออว่าของมันไม่ค่อยดีนี่หว่าไม่เป็นไรเอามาก่อนครับผมดูซิอย่างต่อไปได้อะไรครับผมกินเข้าไป
ใส่สั่งไปเลย ต้องสั่งสับเลย นี่ของสั่งแล้วนี่
fortress เหรอครับอุ้ยแต่ก็แจ่มแต่ว่าถ้าเป็นเวลานี้เนี่ย blaze มันจะเกิดหรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวมีเห็นอันนี้ออกมาด้วยเหรอ netherite ฮะเอาว่าลองขึ้นไปดูแล้วกันนะครับไหนดูซิบนนี้มีอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้ก็เจอแบบเป็นทางโล่งๆนะไอ้นี่มี
โอเคเปิดกัน
spawner ครับผมแต่ว่ามันยังไม่เกิดฮะเออเนี่ยน่าจะเกิดอยู่แหละแต่รอไปตอนคืนก่อนแล้วกันครับก่อนเราต้องหิวเพิ่มครับไม่ได้เอาล่ะฆ่าหมูเพิ่มนะครับมาอย่างต่อไปผมไปตรงนี้เลยแล้วกันปึ๊บเฮ้ยรู
ทุกคนอะไร เยอะมาก แว่นตา
portal ว่ะไหนดูซิว่าจะได้อะไรนะครับกำลังขึ้นมาเลยครับผมทำไมออกมาแค่นี้ฮะรู
ด้วย แล้วก็มีไฟฉาย
portal มีแค่นี้เหรอปกติมันต้องมีกล่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องหาครับผมเฮ้ยนี่ไงกล่องมีอะไรหรือเปล่าครับผม
หลับกันนะ แล้วเขาส่งอะไร อะไร
obsidian ฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ไฟแช็กมาแล้วนะฮะโอเคจับว่าแจ่มครับผมแต่ตอนนี้ดาบมันเยอะไปแล้วเราซื้ออย่างนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะมาตีบวกกันครับผมเพราะฉะนั้น
ทุกคนนี่ไงเราลืมโชว์ให้ทุกคน ดู
ที่ผม
เดี๋ยว
ตอนนี้
ว่ามี
เรา
เนี่ยเราไป Nether ดีกว่า
ฟักทองขายปะ
ไป
คุณผู้ชมเพราะแบบผมอยากไปขุดควานเอาเวลฮะเพิ่มอ่าหรือว่ากินไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้อะไรจะขึ้นมาก็แล้วแต่เลยฮะเฮ้ยมีหมู่บ้านด้วย
เราลองทำแบบนี้ไหม
ไม่ของก็ถามเราว่าของไม่มีให้เราตอบว่าอะไร
นะครับผมแจ๋วว่ะหมู่บ้านขึ้นมาตรงนี้เลยเฮ้ยนี่มันนี่นี่หว่ามานึงมานึง blacksmith ครับผม blacksmith มีอะไรไหม
เราไปกันทุกคน แล้วก็
ตรง
ไฟ
ไปแล้ว
ไฟฉ
กินเพิ่มด้วยนะฮะเพราะว่าครับเพิ่มอีกเซตเดียวแล้วกันครับผม
แล้วก็อะไร แล้วก็อีก แต่ว่ามันจะมีกล่องอีกอันหนึ่งนะชื่อว่าตีมัน
แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราต้องมาวางไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้เลยแล้วกันมาไม่รู้จะวางประตูไหนนะครับเอาล่ะประตู portal ของเรานะครับเจ้านี้ก็จุดไปเลยครับ
ถ้ามีตีมันเขาจะไม่มีชื่อให้เรานะ โอเคเรากันเลยเดี๋ยวไปเก็บก่อนนะ
let's go พร้อมลุยเลยฮะเอ้ยไม่ไม่อย่าเพิ่งกินดีกว่าเข้ามาก่อนครับไหนดูซิมันจะโผล่ไหนเฮ้ยป่าแดงเหรอเออตอนนี้เนี่ยอยากสีฟ้าก่อนนะผมเอาล่ะมาตรงนี้ก่อนแล้วกันคือต้องการเวลอ่ะเอ้ยอันนี้มันคิวพอตนี่หว่าเอาเป็นเหล็กก่อนแล้วกันมาเราต้องการขุดครับผมต้องการเวลเฮ้ยผู้ชมตรงนี้เป็น Nether Fortress เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงเวลาไปผู้ชมแย่แล้วออกมาก่อนเออปิดก่อนฮะปิดก่อนแอปเปิลทองเนี่ยต้องกินแล้วแหละขอเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับปึ๊บกินเข้าไปอะไรอะ
ทุกคนกล่องมันเหมือนกันนะ เดี๋ยวเลือกก่อนนะทุกคน โอเค มันน่าจะ น่าจะอยู่ไกลนะ
fortress เหรอ fortress มันซ้อนกันเหรอโอ้โหสุดยอดเลยเอาล่ะมาต่อเลยเพื่อนพร้อมแล้วฮะเรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่มาดิเสือได้กี่แท่งแล้วครับแปดแท่งแล้วผู้ชมพอแล้วพอแล้วโอ้โหเกือบตายแล้วเนี่ยเอาล่ะจังหวะนี้เราต้องหารีบหนีออกมาจากตรงนี้นะครับไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมออกยากแล้วอะตอนนี้เหมือนแบบมันซ้อนกันอะผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงทางออกครับผมเรามาป่าแดงนะครับตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยนานจังเลยทุกคน
เราผ่านไปแล้วเอาล่ะแวะกินสักหน่อยแล้วกันครับหิวอ่ะโอ้โหเรามาอีกแล้วฮะอ่าตอนนี้เนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ไม่เอานะปั๊มเนี่ยปั๊มมันไปเสือตายซะไม่เอาเพื่อนไม่เอาค่อยๆคุยกันได้ไหมเรียบร้อยฮะอ่าเราต้องการแลกของนะครับตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมเจอแก๊ง
อืมใช่
Piglin ว่ะอ่ามีทองอยู่ด้วยว่ะแลกคุณเลยครับจังหวะนี้เออแลกไปแลกไปเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมี portal ใช่ไหมได้อยู่ฮะมี portal ตรงนี้เฮ้ยแล้วมันอันใหญ่ด้วยเนี่ยผู้ชม
นานนะทุกคน ตื่นตื่นตื่นเฮ้ยเขามาส่งแล้ว
อันใหญ่จัดเลยอ่ะอ่ามีอะไรให้บ้างครับผมของทองอย่างเดียวไม่แจกเลยฮะมีทองเยอะหน่อยตรงนี้เนี่ยไม่เห็นของผู้ชม
น่าสนใจ
ว่า แฟนนะที่อยากได้เหล็กด้วยเนี่ยเราจะได้บวกดาบทองได้ทันทีฮะเอาล่ะไหนดูซิได้เท่าไหร่แล้วครับสิบสิบเอ็ดหรอสิบเอ็ดก็พอได้นะผมว่าเอาจริงอ่ะเดี๋ยวเราไปล่าต่อแล้วกันฮะ Enderman หรออ่าสีฟ้านะฮะน่าจะได้อยู่แหละเอาล่ะเดี๋ยวจะออกไปจากตรงนี้โอเคผู้ชมเจอแล้วครับว่าแต่
เสื้อ ใส่เข้าไปก่อน ทุกคนเอาใหม่นะ
Enderman อยู่ไหนวะเนี่ยเอานี่เจอแล้วมองหน้าไปหนึ่งทีครับอ่าเราใช้ looting ตกนะครับผมมาเพื่อนมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเออว่าตรงนี้น่าจะตกฟรีหรือเปล่าเอาไม่เด็กมันลงลาวาเอาแค่นี้พอเอาไปตรงนี้แล้วกันครับมาเออตายซะ
ตึงตึงโอ้เขาส่งแล้ว เดี๋ยวจะดู ขอบคุณค่ะ โอ้ย ที่
drop มาหน่อยเพื่อน drop มาหน่อยเออได้มาสิบสองแล้วครับขอกินเพิ่มหน่อยแล้วกันได้เป็นไรฮะวิลเลจเหรอวิลเลจก็พอได้อยู่นะนี่หมู่บ้านนะฮะบ้านมีอะไรให้เราไหมมีพวกเหล็กนะฮะเพิ่มมาแล้วเอาล่ะ Enderman ตัวต่อไปครับเฮ้ยสิบสี่แล้วผู้ชมได้อยู่นะ quest แล้วก็พีระมิดนะฮะเอ
เฮ้ยมีปีกอ่ะ โอ้ยอย่าไปตัวตีโอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยดูดิ
พี ใช่ไหมฮะกดมาสักหน่อยแล้วกันอุ้ยผู้ชมเกือบตายแล้วครับเกือบตายแล้วตัวนี้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอุ้ย drop มาเลยครับ
ขนมก็น่ารักอ่ะแล้วก็มีโบด้วยอ่ะ ดูดิ โอ้น่ารักอ่ะ
วี สิบหกแล้วผู้ชมเอาจริงได้เวลากลับแล้วแหละนะฮะ
มันยังไม่มีนะ มันยังไม่มี
ผมว่าเราหนีกลับไปเลยดีกว่าโอ้โหดูดิสามสิบแปดฮะทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะเออไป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 เอาล่ะตอนนี้คือแบบผมว่าตายได้เลยนะไฟแช็กฮะ
ไม่ หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะโอเค
let's go กลับไปดีกว่าครับผมเอาจริงผมอยากเจอเป็นแบบ entity อีกสักรอบจังนะฮะเพราะแบบของมันดีอ่ะเออลองกินไปดูซิ
โอ้ย
ดู portal อีกแล้วไม่เอาไม่เอาเอาเป็นว่าขึ้นมาก่อนดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันเมกาป่ะเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเลย
ทุกคนเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
นี่ครับผมเจอเฉยเลยเมกามาแล้วก็กินเพิ่มไปครับ entity กันดีกว่าสำหรับเพื่อนที่เนี่ยผมพอแล้วแล้วกันนะฮะขอ entity ครับผมกำลัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปบ้านะ อย่าลืมด้วยนะทุกคนบ๊ายบา
jungle jungle
ยคนอย่าเปลี่ยนตัวจะไปกินข้าวกันนะทุก อย่าไปกินปินโตจะไปกินข้าวข้างนอกกัน แล้วแม่หนูอยู่ไหนล่ะ ไปกันเลย
เก็บไว้เฉยนะ
Let's go.
You think I'm lost, falling apart, but your lies just made us stronger.
ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ สวยๆ ยิ้มหวานๆ ค่ะ เดี๋ยวไปประกวดนางนพมาศต้องซ้อมไว้ก่อนใช่ไหมคะ อ่าเดินตรงมาค่ะ ตรงจุด mark ค่ะ เดินสวยๆ แล้วก็สวัสดีกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ซ้อม หนูชื่ออะไรคะ
ปิ่นโตค่ะ
อ๋อ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ขออนุญาตค่ะ
อ๋ออายุกี่ขวบคะลูก
หกขวบค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นยูทูบค่ะ
อ๋อ อยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอ แล้ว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 อะไรเป็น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 แรงบันดาลใจให้หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์คะ เพราะว่าอะไรคะ
ถ่ายวีดีโอแล้วก็เป็นคนในทีวีค่ะ
อ๋อ หนูอยากออกทีวีแบบนั้นเหรอคะ โอเค ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ อ่ะทำมือต่อ อ่ะ แล้วก็เดินสวนไปค่ะ เตรียมตัวรับรางวัลค่ะ เดินสวยๆ ค่ะ สวยๆ แล้วก็ยิ้มค่ะ มองตรงค่ะ มองตรงสวยมาก สวยมากๆ ปีนี้นางสาวเด็กหญิง